เราก็ตัดดอกทั้งหมดเลยนะคะ ตัดเลย โอ้ติดทั้งดอกแล้วก็ติดทั้งผล แน่นๆกันอย่างนี้
ต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะ ชอบสูตรนี้เลยจ้าทำใช้เลย
ค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีค่ะ สูตรนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะต้นไม้ของใครไม่สวยไม่งาม ไม่ติดดอกออกผลกันอยู่ไหมคะ ใช้สิ่งนี้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ต้นไม้ไม่สวยไม่งาม ไม่ติดดอกออกผลสักที มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่าง มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะนะคะทำสูตรนี้เลยจ้ากะเพราโหระพาใครไม่งาม มะเขือพริกนะคะ ใช้สูตรนี้ได้หมดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานนะคะ เป็นข้าวค่ะ ข้าวเก่าข้าวบูดนะคะ ข้าวกินไม่ทันข้าวเหลือนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยใช้เป็นข้าวสวยนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นน้ำปลาร้านะคะ แร่ธาตุสารอาหารครบมากๆเลยค่ะ มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ และกำมะถันค่ะ ได้ง่ายๆจากน้ำปลาร้าเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ น้ำยาล้างจานใช้ในการกำจัดแมลงนะคะ แก้อาการใบหงิกงอจุดด่างนะคะ อันดับต่อไปค่ะ ผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะ น้ำสะอาดค่ะหนึ่งหรือสองลิตรเลยนะคะ เครื่องฉีดพ่นค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกรรไกรนะคะ พืชผักไม่งามไม่สวยนี่เลยค่ะ แก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างนะคะ เร่งเปิดตาดอกอย่างง่ายๆ ข้าวค่ะ ข้าวเก่าข้าวบูดนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆไม่มีจริงๆเป็นข้าวสารได้เหมือนกันนะคะ แม่ก้อยใส่ข้าวลงไปนะคะหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะ ค่ะผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เลี่ยงการแตกรากฝอยพืชงามแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะพริกมะเขือมะนาวผักกินใบค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เลย
ดับต่อไปเลยค่ะเป็นน้ำปลาร้านะคะทำให้พืชผักเขียวแข็งแรงนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง และเขายังมีสารคีเลต เราใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะสามช้อนโต๊ะเลยนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ช่วยปลดปล่อยแร่ธาตุสารอาหารในดินส่งสู่พืช เรียกง่ายๆว่าทำให้ดินมีชีวิตพืชผักงาม น้ำปลาร้านี่ดีมากๆบำรุงทุกส่วนเลยค่ะบำรุงตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผล ต่อไปค่ะเราใส่สิ่งนี้ค่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปค่ะหนึ่งฝาค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ค่ะพืชสวยทนได้ทุกฤดูกาลทำให้พืชผักไม่เครียดนะคะพืชสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันท
อันดับต่อไปคี่ะ ต้นไม้ของใครมีอาการใบจุดด่าง ใบหงิกงอเกิดจากมดหนอนแมลงเพลี้ยเข้าไปกัดกินนะคะ ใส่สิ่งนี้ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ เป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆกำจัดไข่หนอนแมลงค่ะทำให้เขาไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ค่ะ ช่วงนี้บุ้งก็เยอะนะคะ สูตรนี้กำจัดบุ้งก็ได้กำจัดหอยทากก็ได้นะคะ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยผสมนะคะหนึ่งแก้วนะคะ ต่อน้ำสองสามลิตรได้เลยค่ะ จะราดรถธรรมดา หรือใช้เครื่องฉีดพ่นแบบนี้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ เริ่มเลยจ้า เทเลยค่ะ แก้วง่ายๆอย่างนี้เลย แบบที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปราดรถได้เลยค่ะโอ้คิวแม่ก้อยกำลังงามนะคะ ฝนตกเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นสาเหตุให้ต้นพืชนะคะ เหลืองได้เช่นกันนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะไปฟื้นฟูเขานะคะ ให้พืชกลับมาเขียวงาม เร่งราก เร่งดอก เร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยจ้ะ สำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นแบบนี้นะคะ ขนาดสองลิตรนะคะ ก็ใส่ลงไปหนึ่งแก้วใหญ่เช่นกันค่ะ แล้วค่ะ เราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะกำจัดมดหนอนแมลงกันอย่างง่ายๆ ตรงนี้คิวไม่ก้อยกำลัง โตเร็วแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ผักค่ะ พืชผักใบเขียวใบใหญ่นะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ เราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะ น้ำนะคะสองหรือสามลิตรค่ะ ข้าวเก่าข้าวบูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวกินไม่หมดกินไม่ทันนะคะ ข้าวนี่เป็นปุ๋ยอย่างง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเทียบเป็นปุ๋ยนะคะ เราจะเทียบเคียงกับปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะคะบำรุงกันตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลนะคะ กระตุ้นการแตกใบแตกยอดเร่งการติดดอกออกผลค่ะค่ะ เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ลงไปค่ะสองฝาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะเพื่อนๆค่ะทำให้ผลผลิตงามไม้ผลผลดกผลสวยนะคะพริกนี่พริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆนะคะผักกินใบนะคะผักกินใบผักสลัดผักคะน้าผักเคลต่างๆนะคะหวานกรอบรสชาติดีค่ะ เราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะสามช้อนนะคะหนึ่ง สอง สามค่ะผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมต ระเบิดรากตึมพืชงามสวยแข็งแรง ผงชูรสค่ะหนึ่งช้อนนะคะใส่ผงชูรสลงไปเลยจ้า น้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆเพี้ยไฟลายแดงลายขาวนะคะ ใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะคะสัดส่วนนี้นะคะแม่ก้อยผสมต่อน้ำ สิบหรือยี่สิบลิตรเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้ามาผสมเลยค่ะครั้งนี้แม่ก้อยผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะแบ่งครึ่งเลยค่ะ เราก็ตักเลยจ้า โอ้สูตรนี้เห็นผลมากๆกระตุ้นการแตกใบแตกยอดได้ดีอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆยอดใบใหม่ออกเพียบอย่างนี้แสดงว่าอะไรคะแม่ขาแสดงว่ารากฝอยค่ะแตกใหม่เพียบกันอย่างนี้เลย โอ้สูตรนี้เห็นผลจริงค่ะเร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดพืชงามบนใบใต้ใบนะคะกำจัดมดแมลงได้ด้วยจ้า โอ้กล้วยไม้สวยมากเลยค่ะฉีดพ่นเลยจ้า ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆนะคะแล้วก็เน้นไปที่รากด้วยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ้า พ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ กระตุ้นการออกดอกได้เป็นอย่างดีโอ้ดาวเรืองแม่ก้อยจับดอกละ พ่นเลย ใครปลูกโหระพาไม่งามนะคะเพื่อนๆสังเกตที่ยอดเลยโอ้โห มดหนอนแมลงเยอะนะคะ เห็นเป็นอย่างนี้นะคะเด็ดทิ้งเลยนะคะเพื่อนจ๋าถ้ามีดอกก็ตัดดอกเลยนะก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆฉีดพ่นเลย สูตรนี้นะคะเราจะใช้สัปดาห์ละครั้งกรณีมดแมลงเยอะนะคะเราใช้ทุกสองสามวันได้เลยนะคะใช้จนกว่าแมลงเขาจะล่าถอยไปนะคะ โอ้ส้มโอค่ะแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ไปที่ยอดเลยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงที่เขามากัดกินยอดนะคะ สูตรนี้เลยทำให้ส้มโอมะนาวต่างๆนะคะติดดอกออกผลดกๆกันอย่างง่ายๆเลยนะคะสูตรนี้ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันโรคแคนเกอร์ที่มาในหน้าฝนได้ด้วยนะคะ และใครปลูกนะคะโหระพาหรือกะเพรานะคะไม่งามนะคะยอดเหี่ยวแห้งใบหดเล็กนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยดอกนี่ตัวการสำคัญเลยค่ะ เพื่อนเห็นดอกเยอะๆอย่างนี้นะคะใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดเลย ตัดเลยเพราะว่า ดอกนี่เขาล่อแมลง ให้มารบกวนต้นกะเพราต้นโหระพาของเรานะคะเพื่อนๆตัดเลย
คันนะคะถ้าเราไม่ตัดดอกนะคะและถ้าสารอาหารทั้งหมดที่เราบำรุงไปนะคะเขาก็จะไปเลี้ยงที่ยอดเลี้ยงที่ดอกค่ะทำให้ใบหดใบเล็กค่ะ
ตัดดอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็พรวนดินเลยจ้า พรวนเลย ให้ดินไม่แน่นนะคะให้ดินร่วนซุยดี โหระพาเขาชอบให้เราพรวนดินค่ะกะเพราก็เหมือนกันนะคะอย่าให้ดินแน่นค่ะเพื่อนๆค่ะ พอพรวนดินเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็มีเศษอาหารหรือเศษข้าวนะคะ ที่แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะหรือเป็นเศษข้าวที่เราใส่ในน้ำปลาร้านะคะ ราดรอบๆโคนต้นอย่างนี้นะคะ นี่เลย โหระพากะเพราชอบแบบนี้เลยค่ะก็กบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำแบบนี้ยังไงคะแม่ก้อยขาเราจะทำ สัปดาห์ละครั้งนะคะหรือทุกสิบห้าวันนะเพื่อนๆทำอย่างนี้เลย โอเค เนี่ยเป็นการให้ปุ๋ยเสริมอาหารให้ต้นพืชเราอย่างง่ายๆเลยค่ะ กะเพราโหระพาต้นไม้ทุกชนิดนะคะแม่ก้อยก็บำรุงแบบนี้นะเพื่อนๆก็นำเศษอาหารนะคะ มาใส่ที่โคนต้นแล้วก็พรวนดินแบบนี้เลย ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ด้วยนะ ฉีดพ่นบนใบใต้ใบเลยกระตุ้นการแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะฉีดพ่นเลย หนาวค่ะมีโรคแคงเกอร์ มดหนอนแมลงเยอะนะคะมากัดกินโอ้โหดู เทียบเลยค่ะฉีดพ่นเลยจ้า ผลงานค่ะนี่ต้นแมงลักค่ะที่แม่ก้อยพรวนดินแล้วก็ใส่เศษอาหารเราก็ใช้สูตรนี้ไปค่ะเพื่อนๆจ้ะ นี่งามจริงใบเขียวใบใหญ่เลยจ้า ทำใช้เลยฉีดพ่นเลยจ้า ลาดรู้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆใครปลูกพริกพริกไม่สวยพริกไม่งามพริกยังไม่ติดดอกออกผลนะคะเจอเพี้ยไฟไรแดงเยอะทำสูตรนี้เลยค่ะโอ้ดอกเพียบผลดกแน่นๆกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นบนใบใต้ใบเลยนะคะเราจะฉีดพ่นยังไงคะแม่ก้อยขาไล่แมลงนะคะฉีดพ่นทุกสองสามวันนะคะ มีฝนตกบ่อยนะคะมะละกอมีอาการใบเหลืองจุดด่างจ้ะพอเจอฝนเยอะค่ะ รากพืชเขาดูด น้ำเข้าตัวเยอะค่ะใบก็จะเหลืองนะคะเพื่อนๆนำสูตรนี้ฉีดพ่นเลยจ้า ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะโอ้ดูส้มโอดกมากค่ะ